ทำไมกบถึงได้ทำงานถึงขนาดนี้ เพราะเป้าหมายกบแรงมาก กบอยากสำเร็จอยากมีรายได้ อยากมีเงิน อยากมีทอง เหมือนกับคนรวยที่ใฝ่ฝัน
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจาก The Gems นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวได้เลยครับ
ค่ะ พี่กบนะคะ ธนัญญา การจนารักษ์ค่ะ ตำแหน่ง Gold Diamond ของบริษัท The Gem Innovation ค่ะ
ครับผมวันนี้สวยมากเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งขึ้นบนเวทีรับรางวัลในวันนี้ฮะ
ค่ะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะคะ ที่ได้มารับตำแหน่งอีกปีหนึ่งและยิ่งกว่านั้นนะคะ ทีมงานพี่กบตามมาเป็นร้อยชีวิตด้วยค่ะ
โอ้โห นี่คือพาทีมงานมาด้วยเลยเป็นร้อยชีวิตนะฮะต้องถามต่อว่าบริษัท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
The Gems เนี่ยพลิกชีวิตหรือว่าเปลี่ยนชีวิตพี่กบยังไงบ้างครับ
ถือว่าพลิกชีวิตพี่กบมากเลยนะคะ จากลูกชาวนาคนธรรมดาค่ะ แล้วก็อดทนต่อสู้กับอุปสรรคกับงาน เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวค่ะ แต่เจอเดอะเจมเพียงไม่กี่ปีเองนะคะ ทุกอย่างความฝันของพี่กบนะคะ ก็อยู่ในเอื้อมมือของพี่กบได้เลยค่ะ รถ BM ที่เราใฝ่ฝัน ไม่ว่าที่ดินเป็น10 10ห้องที่เราได้ซื้อ และจากบ้านที่เล็กๆนิดเดียวเองค่ะ ก็เป็นบ้าน 5 ห้องเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่ใหญ่เลยค่ะแก้วแหวนเงินทองมีครบ
โอ้ ครับ
จนทุกวันนี้นะคะ พี่กบเหมือนกับว่าไม่อยากได้อะไรแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ มีความสุขมากค่ะ ทุกวันนี้
เหมือนเรามีทุกอย่างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แบบเป็นความฝันฝันเป็นจริงเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมก่อนที่จะมาทำ The Gems ครับพี่กบทำอะไรมาก่อนบ้างครับ
ค่ะ พี่กบทำงานทุกอย่างที่ได้เงินเลยค่ะนะคะ ก่อนที่จะมาเจอเดอะเจมพี่กบทำงานในส่วนราชการ 13 ปี 5 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน พี่กบเป็นเจ้าของกิจการร้านกาแฟสดมา 20 ปี
ครับ
นอนเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเองนะคะ แล้วตี 3ตื่นมาทำสลัดส่งอีก 50 กล่องต่อวันนะคะ เป็นเวลาเป็นหลาย ๆ ปีมากเลยค่ะทำสลัดเสร็จแล้วนะคะตี 5ไปส่งสลัดแล้วกลับมาอาบน้ำไปทำงานในส่วนราชการอีก 9 โมงไปเก็บสลัดอีกชีวิตวนเวียนอยู่อย่างนี้มาตลอดเลยค่ะ ขนาดมีความตั้งใจมีความอดทนในการทำงานมาก ชีวิตล้มเหลวทุกปีทุกปี จนเคยคิดฆ่าตัวตายแล้วเพราะหนี้สินที่เพิ่มพูนขึ้นทุกปี แต่พอมาเจอเดอะเจมเชื่อไหมคะว่าใช้เวลาเพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นเองทำให้หนี้สินพี่กบเป็นล้านล้านนะคะปลดได้หมดเลย และยังมีทรัพย์สินอีกมากมาย โดยการลงทุนกับเดอะเจมเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ ลงทุนครั้งเดียวและเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต วันนี้นะคะ ถ้าใครนะคะ เจอวิกฤตแบบพี่กบนะคะ เปิดใจเถอะค่ะ มารับฟังเงื่อนไขของบริษัทเดอะเจมแล้วมาจับมือกันนะคะ กบคิดว่าจะจับมือกับคุณสำเร็จแน่นอนค่ะ
สุดท้ายนะครับ อยากจะให้พี่กบเนี่ยฝากอะไรไปถึงคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ The Gems ด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะพี่กบอยากจะฝากว่าขอให้ทุกคนนะคะจำไว้เลยว่าความพยายามไม่เคยทรยศคุณแน่นอนค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีความพยายามมีความตั้งใจบริษัทเดอะเจมเป็นเครื่องมือที่ใช่และตอบโจทย์ณปัจจุบันได้จริงๆค่ะ
ครับผมวันนี้ยินดีแล้วก็ขอบคุณพี่กบด้วยนะครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ